อ่ะยินเป็นไงครับกับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกความรู้สึกเราเป็นไงบ้างกับกับ part ละคร
ก็จริงผมกังวลครับ เพราะว่าการแสดงซีรีส์กับละครมัน
อืม
มันมันปลดปล่อยมาคนละแบบ
อ๋อ
เพราะว่าพอเป็นละครเรื่องแรกผมก็กังวลว่าคนดูจะเข้าใจไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างซีรีส์เนี่ยจะเน้นอิงกับ ความจริงเป็นหลัก
อืม
ความแบบไม่ใหญ่ความแบบเหมือนเราคุยกันอย่างเงี้ยแต่พอเป็นละครมันอาจจะต้อง
อ่า
แปลกใหม่กว่านี้นิดนึงอาจจะไปทางการ์ตูนหรือว่าที่ไม่ถึงเลเวลนั้นอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกังวล แต่ก็พอถึงเวลาได้ถ่ายปุ๊บก็ได้คำแนะนำจากพี่ๆในกองนี่แหละก็เลยทำให้
อืม
มั่นใจ
ครับแสดง
แล้วในเรื่องมันต้องมีการเรื่องพลังพลังอะไรอย่างนี้ด้วย เราต้องจินตนาการจินตนาการยังไงเยอะไหมคะ
เยอะครับจริงๆมันยากนะเพราะว่าพอจินตนาการเนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนหนึ่งคนมีพลังแล้ว
อ่า
สายตาทุกคนเนี่ย ขอบคุณที่คิดนะครับ
อ่า <laughs> ดีเฉียบอ่าต่อมา
แต่จะไม่ใช่ผมแล้วไม่ใช่ คือพอพอสมมติแล้วกันมีพลังหนึ่งชิ้นเนี่ยสายตาเราต้องมองไปที่จุดเดียวกันแล้วมันก็เลยจะยาก
อืม อ่า
นิดนึงยากยากเลย
แสดงว่าทำการบ้านหนักพอสมควรเลยกับเรื่องนี้ที่แบบ
หนักครับ
อืม
หนักเพราะว่าก็ก็มีตัวละครที่ที่เปรียบเปรยเป็นเราให้แบบดูไว้ว่าคล้ายๆอะไรกันได้แต่ว่าไม่พูดดีกว่ารอรอดู
เออ
คือเรามี reference เอาไว้
มี reference ครับมี reference
อืมแสดงว่ามันยากแล้วมันก็ท้าทายเราไหมกับเรื่องนี้แบบ
ยากครับเพราะผมไม่เคยเล่น แบบนี้จริงๆอย่างที่ผมบอกมัน
แนวนี้
คือคือความความละครมันจะใส่ความสดใสเข้าไปมากๆแล้วที่ผ่านมาผลงานผมจะไม่ไม่ค่อยสดใสขนาดนี้อะไรเงี้ยเออแต่ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ผมได้ได้ตรงนี้มาเพราะว่ามันก็สามารถนำไปใช้ในในผลงานถัดไปของผมได้ในในเรื่องของความแบบ
อืม อ่า
ความแบบน่ารักความใสๆอะไรเงี้ย
อืม
แล้วต้องมาเล่นกับอดุลดาวโอ้โห
ใช่ครับ
อุ้ย
แล้วระดับปรมาจารย์ยังไงคะ
อืม
กังวลครับกังวลมากจริงๆผมกลัวมาก
เออ
เป็นกลัวการได้เจอคนคนใหม่ๆมากแล้วก็เจอเจอเขาครั้งแรกก็ ก็ก็กังวลครับว่าเฮ้ยเราเราชั่วโมงชั่วโมงบินเราไม่มากพออะไรเงี้ยแล้วเราจะทำให้เขาล่าช้าหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
พอพอได้ทำงานไปได้สักพักหนึ่งเขาก็เป็นเป็นอาที่ใจดีครับ
จริงๆอาดาวใจดีไม่ไม่ไม่เหมือนภาพที่เราคิดไว้ที่แรกเลยใช่ไหมคะ
ใจดีใจดีมาก ไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนก็คือเรากังวลแต่ว่าจริงๆเขาใจดีมากก็จริงๆก็ได้แฟนๆช่วยด้วย
อ่า อ่า
แฟนๆก็คือสมัยนั้นยังมีฟู้ดซับครับแล้วแล้ว อาดาวก็จะเห็นเราอุ้ยน่ารักอะไรแบบแฟนน่ารักจังเลยมาให้อย่างเงี้ยก็เลยว่าเราก็เราก็ซื้อใจเขาได้แล้วกลายเป็นว่า
อ่า
ใจด้วย ใจด้วยฟู้ดทรัคเหรอ
อย่างเออ
จะว่าไงก็ไม่ได้แต่ว่ามันก็ด้วยด้วยการทำงานด้วยกันบ่อยขึ้นแล้วเอ็นดูกันเกิดขึ้นแล้วก็บวกกับก็ได้เป็นแฟนด้วยแล้วทีนี้เขาก็คงประทับใจตัวเรามากขึ้นด้วยแหละก็ก็ก็เลยทำให้เป็นเป็นหลานรักไป
อ๋อ อ๋อ อืม อย่างอย่างภาพของอาดาวที่เราเคยดูไหมสมัยเด็กๆเคยดูอาดาวในทีวีไหมที่แบบ
เขาก็จะเล่นร้ายๆตาแบบ
<laughs>
เง้มันคอนอย่างนี้
อ่าก็ก็มีก็มีครับมีก็มีกังวล แต่ว่า น่ารักครับ
เอออยู่เป็น
เนี่ยผมยืนผมผมยืนยันว่าน่ารักจริงๆครับ
อืม
แบบ
ใจดี
พอพูดซับ
<laughs> เออ
ตอนนี้เรียกว่าเป็นหลานรักแล้วใช่ไหมเราคิดเองหรือว่าได้รับการยืนยันจากตัวอาดาวเองด้วย
เป็นหลานรักครับ ผมว่าผมว่ายืนยันจากตัวตัวแกด้วยคือคือแกจะแบบว่าหยิ่นวันเนี้ยแบบยายมีอันนี้มาให้นะลูกเดี๋ยวแบบแบบจะเข้ามาที่กองอยู่แล้ว แล้วก็
อ่า
ผมเริ่มกินน้ำลำไยเพราะเพราะเพราะอาดาวเลย เพราะว่าเขาเอาน้ำลำไยมาให้แล้วอร่อยมากอร่อยมากจริงแล้วผมเฮ้ยสิ่งสิ่งนี้
อ๋อ อ่าฮะ
มันอร่อยขนาดนี้เหรอที่ผ่านมาเรามองข้ามไงผมผมผมจะดื่มแบบดื่มน้ำมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ากินน้ำลำไยแล้วมันเป็นไงน้ำ
พอทีนี้ก็ สดสดชื่นมากคือด้วย
น้ำเอาไม่ไม่ได้ไปแบบน้ำลายใหญ่ๆย้อยอ่ะโห
เอ้ย คัด
อ่ะไปกินน้ำลำไยแล้วมันยังไง
มันใหญ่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 อะไร ไม่ได้ละ
เออ
ใกล้ละเสร็จละ
ครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่อยากฝากให้แฟนๆได้รอดูกันว่าเราจะเป็นยังไง
เก่งมาก
ฝากเลยครับมันจะเป็นสุดขั้วของของการเป็นตัวผมมากแล้วผมรู้สึกว่า ให้กลับไปเล่นตอนเนี้ยก็อาจจะไม่ดีเท่าตอนนั้นเพราะว่า
เออ
character เราในชีวิตเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยเราว่าอันเนี้ยคือเขาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ ที่ที่เล่นยากแล้วก็เล่นแต่ว่าอาจจะต้องไปอาจจะไปแตะใจใครหลายๆคนด้วยเช่นกันเพราะว่าความความยากความอยากให้ดูดีกว่า
เออ เอาไปรอดูกันเนาะ
นั่นเลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอเค เสร็จแล้วใช่ปะ
ได้แล้ว
อีกนิดนึงได้ไหมลูกล่าสุดเห็นไปเที่ยวป่าเดี๋ยวนี้เราท่องเที่ยวป่าไป ลุยคน
สาย adventure
อ๋อ อ๋อผมไปเที่ยวทะเลครับ
เออเป็นยังไงว่างเห็นเห็นมีคอมเมนต์จากพี่เตเข้าไปคอมเมนต์แซวด้วย
คืออย่างนี้คือเรื่องมันมันค่อนข้างยาวนิดนึงครับผมจะมีวันหยุดนานๆทีแล้วผมก็เลยถามเพื่อนว่า
อ่า
จองให้หน่อยเราไปเที่ยวติดทะเลกัน
อ่า
อย่างน้อยตื่นมาจะได้เห็นทะเล แต่ว่า พอไปถึงที่พักปุ๊บเป็นที่พักที่น้ำลงครับแล้วไม่ใช่ทะเลด้วยน่าจะเป็นออกแนวตมเป็นแนวเป็นตมมากกว่า
เออ
แล้วผมรู้สึกว่าเราอยากได้คอนเทนต์กับทะเลมากก็เลยตัดสินใจพาเพื่อนเดินไป เดินไปก็ปกติครับแต่พอไปถึงกลางๆแล้วมันเริ่มเป็นตมที่เหลวแล้วแล้วขาเราจมไปแล้วอ่ะ
มันถูกนะ
จะถอยหลังกลับก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปต้องถึงครับ ก็เลยต้องไป ซึ่ง
ซึ่งทริปนั้นมันกลายมันไม่ได้เป็นกลายเป็นทริปเที่ยวแต่มันเป็น
ลำบาก ลำบากเหมือนกันครับ ไม่ไม่ไม่เที่ยวแล้วเหมือนผู้ประสบภัย
จริงๆรู้จักกับพี่เตอยู่ไหมคะ
อ่าก็ก็ก็มีรู้จักครับสมสมัยแรกๆทำงานก็มีเจอกันส่วนๆผ่านงานแล้วก็ด้วยความ friendly ของของพี่เตเขาก็เข้ามาคุยเขาก็แบบว่าเฮ้ยพี่ขอถ่ายรูปหน่อยเพราะว่าแบบมีมีพี่ๆที่เขาชอบอะไรเงี้ยก็ไปให้แล้วคือด้วยความที่เขาเป็นคนไม่คิดเยอะอะไรเลยก็ทำให้ให้ ให้เออได้สนิทกันแล้วเขาก็มาคอมเมนต์บ้าง อะไรบ้างก็ก็รู้จักประมาณนึงครับ
จะลองไปเที่ยวป่ากับพี่ๆเขาดูบ้างไหม
โอ้ถ้าเกิดถ้าเกิดมีโอกาสก็ก็ยินดีครับพี่ถ้าเกิดถ้าเกิดพี่ชวนก็ผมก็พร้อมจะไปครับแต่ว่าอาจจะต้องประสานงานหน่วยหน่วยกู้ภัยอะไรไปไหมครับ
อย่างพี่เน่งอะไรเงี้ย เออเพราะว่าเขาก็เป็นสายเที่ยวเหมือนกันอย่างพี่เตกับพี่เน่งอะไรเงี้ย
อืมครับผม
ลองดูนะลองไป
ได้ได้เลย
โอเค โอเคครับประมาณนี้ได้เลย
ขอบคุณนะครับ